เชื่อมอุดรูนะครับ
เข้าไหมเอ่ย
แล้วเดี๋ยวเราจะทำ ปอกตรงกันนะครับ ในการขยายระยะวาล์วนะครับ
มันมีโตประมาณนี้เองไม่ถึง2 นิ้วเลย
ก็ นี่ก็เป็นเครื่อง milling ของเรานะครับ
ร้านประคองเขาว่ามีหลายขนาดเลยนะเคยไปดูยังตอนนั้น
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาขยับ
ร้านประคองมี
องศานะครับ วาล์วแล้วก็
เห็นวันนั้นคนนั้นไปซื้อมาบอกร้านประคองมีไซส์หมดแต่ไม่มีได้แบบนี้
ขยับให้ได้พอดีนะครับ แล้วเราก็จะทำการเจาะกัน
มีร้านประคองมีเยอะเลยว่าเขาเอามาที่ไม่เคยไป
นะครับ นี่ครับ
อ๋อมี
นี่ครับสังเกตดูนะครับ
อ๋อแบ่งมาก็แบ่งทั้งไงของใครจะซื้อยกเส้น
เราจะอุดรูนะครับ อุดรูเดิมนะครับ
ไอ้นี่ร้าน
แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ
มีร้านประคองมี
ขยับ องศาวาล์วมาใหม่นะครับ เราก็จะเจาะเข้าไป นะครับ
กว้างไหมล่ะ
ครับเดี๋ยวเราก็จะมาหา center กันนะครับ ก่อนที่เราจะเจาะ วาล์วลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ center แล้วนะครับ เราก็จะเทียบกับตัวกระเดื่องตรงวาล์วนะครับ